วันนี้เรามาอยู่กันที่สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง เราจะมาดูกันว่าที่นี่มีทุนอะไรที่น่าสนใจ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ
ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับผมคณบดีคณะวิศวกรรมศาสตร์นะฮะสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังนะครับวันนี้ก็ได้มีโอกาสนะครับที่จะเรียนกับ ทางในส่วนของทางผู้ปกครองนะครับแล้วก็น้องๆนักเรียนที่มีความสนใจในส่วนของสจลนะครับผมอยากจะมองให้เห็นภาพรวมๆนะฮะของสจลทั้งหมดเนี่ยเรามีทั้งหมดอยู่10คณะนะครับ5วิทยาลัยนะครับเมื่อมาพูดถึงคณะวิศวะนะฮะถือว่าเป็นคณะที่ใหญ่ที่สุดนะครับแล้วก็มีนักศึกษามากที่สุดนะครับถือว่าเป็นคณะวิศวะที่ใหญ่ที่สุดของประเทศไทยก็ว่าได้นะครับเพราะฉะนั้นในส่วนคณะวิศวะเนี่ยตอนนี้เนี่ยขบวนการเรียนการสอนของคณะวิศวะนะครับเราได้มีการเปลี่ยนแปลงนะครับแล้วก็ปรับปรุงนะในทุกๆมิตินะฮะโดยเฉพาะหลักสูตรปรับปรุงใหม่ที่น้องๆกำลังจะเข้ามาเนี่ยนะครับวิศวะลาดกระบังจะเน้นในเรื่องของการปฏิบัติอย่างจริงจังนะครับจะเป็นการเรียนรู้นะฮะที่ไม่ใช่อาจารย์เป็นผู้สอนเพียงผู้เดียวอีกแล้วนะฮะมันเป็นเรื่องของการ coaching นะฮะเป็นเรื่องของการเรียนที่เป็น group based learning นะครับเป็น active learning ล้วนๆนะครับแล้วก็ขบวนการเรียนการสอนแบบนี้นะฮะน้องๆจะมีการมารวมกันแล้วก็มีการ discuss มีการพูดมีการฝึกนะฮะในหลายๆมิติแล้วก็สิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะครับวิศวะลาดกระบังก็ยังมุ่งเน้นนะครับในการปรับปรุงหลักสูตรก็คือให้น้องๆเนี่ยสามารถที่จะเลือกเรียน ในส่วนที่น้องๆต้องการเรียนนะฮะตอนนี้เราได้ scope major ต่างๆออกอยู่ที่ประมาณ12 major นะครับและส่วนสำหรับ minor เนี่ยก็คือถ้าน้องๆมาเรียนสาขาหนึ่งน้องๆอยากจะเรียนศาสตร์อื่นๆเนี่ยน้องๆสามารถ take minor โดยจะเรียนอีก5วิชาน้องๆก็สามารถได้ minor อย่างเช่นเรียนโยธาน้องๆต้องการมีความรู้ทางด้านคอมพิวเตอร์น้องๆอาจจะไป take minor ทางด้านคอมพิวเตอร์5วิชานะครับนี่ก็เป็น ความ smart ล่าสุดเลยนะฮะที่ทางคณะวิศวะเนี่ยเปิด option นี้นะฮะเพื่อให้น้องๆใน Gen Z นะฮะที่จะมาเรียนที่วิศวะลาดกระบังเนี่ยสามารถที่จะขับเคลื่อนไปในมิติต่างๆนะครับนอกจากตรงนี้แล้วนะครับก็ยังมีหลักสูตรที่เป็นหลักสูตรอินเตอร์อีก12หลักสูตรนะฮะหลักสูตรอินเตอร์ทั้ง12หลักสูตรเนี่ยเป็นหลักสูตรที่ smart มากๆนะครับทั้งห้องเรียนต่างๆที่เป็นห้องเรียนที่เน้นนะฮะความเป็น active learning นะฮะเป็น group based learning แล้วก็มี professor นะฮะจากต่างชาตินะครับมาช่วยในเรื่องของการสอนเพื่อให้น้องๆเนี่ยเข้าใจในเรื่องของ culture ที่เป็น culture ต่างชาติเพื่อให้ วิศวะลาดกระบังผลิตบุคลากรนะฮะที่พร้อมเข้าไปแข่งขันได้ในเวทีที่เป็นเวที international นะฮะตามนโยบายของภาครัฐนะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับแล้วก็มาเจอกันนะฮะที่วิศวะลาดกระบังนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ พี่ชื่อพี่เต๋านะครับ นายนารินทร์วรรณสาร เป็นนักศึกษาชั้นปีที่ 4 คณะวิศวกรรมศาสตร์ สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังครับ ที่เป็นนักศึกษาทุนเรียนดีของที่นี่ครับผมสำหรับทุนเรียนดีนะครับ ก็เป็นทุนที่ทางสถาบันทำการจัดสรรให้กับนักศึกษาที่มีผลการเรียนดีเป็นอันดับที่ 1 ของแต่ละหลักสูตรในทุกๆชั้นปีนะครับ ซึ่งในทุนนี้นะครับในปีแรกที่ได้รับก็จะได้รับเป็นเงินสดจำนวน 10,000 บาทนะครับและในปีต่อๆไปถ้าหากว่าน้องๆยังสามารถที่จะรักษาผลการเรียนให้เป็นอันดับที่ 1 ได้นะครับน้องๆก็จะได้รับทุนเพิ่มขึ้นนะครับปีละ 5,000 บาท และในตอนสุดท้ายนะครับถ้าน้องๆจบการศึกษาเนี่ยน้องๆก็จะได้รับเข็มเชิดชูเกียรตินะครับจากทางสถาบันด้วยครับผม สำหรับคุณสมบัติของผู้ที่ได้รับทุนเรียนดีนะครับก็จะต้องมีเกรดเฉลี่ยสะสมนะครับเป็นอันดับที่ 1 ของแต่ละหลักสูตรในทุกๆชั้นปีนะครับซึ่งจะต้องไม่ต่ำกว่า 3.25 ด้วยนะครับนอกจากนี้ก็ยังจะต้องเป็นผู้ที่มีความประพฤติดี แล้วก็ไม่สอบตกในรายวิชาใด ๆ เลยด้วยครับผม สำหรับพี่นะครับก็อยากจะทำงานเป็นวิศวกรเครือข่ายนะครับแล้วก็ทำงานกับบริษัททางด้านโทรคมนาคมที่มีชื่อเสียงนะครับผม แต่น้องๆก็ไม่ต้องกังวลไปนะครับความรู้ที่น้องได้จากการศึกษาในคณะนี้นะครับก็ยังสามารถจะนำไปต่อยอดนะครับเพื่อที่จะทำธุรกิจส่วนตัวได้ในอนาคตด้วยครับผม สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังนะครับตั้งอยู่ที่เขตลาดกระบังกรุงเทพมหานครใกล้กับสนามบินสุวรรณภูมินะครับน้องๆสามารถเดินทางมาที่นี่ได้หลากหลายวิธีเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งทางรถไฟนะครับรถตู้หรือว่าจะเป็นรถสองแถวหรือแม้แต่รถไฟฟ้า Airport Rail Link ก็ได้ครับผม สำหรับน้องๆที่สนใจนะครับเกี่ยวกับทุนการศึกษาหรือว่าอยากจะเข้าศึกษาต่อที่สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังนะครับสามารถติดตามได้ทาง Facebook Fanpage KMITL หรือทางเว็บไซต์ www.kmitl.ac.th นะครับหรือน้องๆจะ walk in เข้ามาแล้วก็สอบถามทางสถาบันโดยตรงเลยก็ได้นะครับผม
สวัสดีค่ะ ชื่อหมิงค่ะ
ชื่อมีนค่ะ
ชื่อกันครับผม
สวัสดีค่ะ ชื่อมีนค่ะ
จะแนะนำเป็นร้าน Cat Kitchen นะคะ ตรง College Town ค่ะ ร้านนี้เมนูชื่อดังจะเป็นข้าวหมูสามชั้นทอดน้ำจิ้มแจ่วค่ะ ที่สำคัญเลยคือร้านนี้จะมีน้องแมวให้เล่นเยอะเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยชอบแมวนะคะ จะต้องไม่พลาดเลยค่ะ ถ้าใครสนใจอย่าลืมไปลองได้นะคะ บ๊ายบาย
วาบีฟค่ะ เพราะว่าอร่อย ราคาถูกบริการดีค่ะ ถ้าเกิดว่าใครผ่านมาแถวนี้ก็อย่าลืมไปกินนะคะ
เป็นร้านโคเคชิเลยครับ เป็นร้านชาบูครับผม ก็ผมว่าน้ำซุปน้ำดำมันอร่อยครับ แล้วก็มันมีอาหารหลายอย่าง อย่างเช่นแซลมอน มีเนื้อ มีอะไรหลากหลายครับ ลองไปกินดูกันได้ ครับผม แล้วก็เพื่อนๆคนไหนนะครับ ผ่านแถวลาดกระบังก็มาลองร้านโคเคชิกันดูได้นะครับ
ถ้าเกิดว่าเป็นร้านย่านมอลาดกระบังนะคะ ก็นึกถึงกะเพราที่เดอะจังค่ะ มีเมนูดังๆ อย่างเช่นพวกกะเพราเบคอนค่ะ แล้วก็ราคาไม่แพงค่ะ ถ้าเกิดใครผ่านไปผ่านมาก็มาแวะชิมได้นะคะ
น้องๆ คนไหนที่ชื่นชอบ และสนใจสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังแห่งนี้ ก็มาสมัครเรียนทุนกันเยอะๆนะครับ มาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวทุนการศึกษา สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังกันนะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ตอนหน้านะ